เป็นกำลังใจให้ Easy Boy เพียงแค่กดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์และกด Subscribe เอาให้ถึงเจ็ดแสน sub ไปเลย และคลิปนี้ผมขอ สองพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
คลิปนี้จะเป็นการตัดแบบลวกๆมาก เพราะว่าทางบ้านผมไฟดับ Wi-Fi ก็หาย ป้าข้างบ้านก็ด่า แถมคอมยังมาค้างอีก และก็หนูดีมากวนตอนเวลาอัดคลิปอีก อุปสรรคมากมายไปหมด ก็ต้องขออภัยสำหรับการที่ตัดแบบลวกๆด้วยนะครับ เอาเราไปชมกันเลย
อืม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 ตูดฉันนี่มันอร่อยจริงๆแล้วเนี่ยยำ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 
หนูดีลูก หนูดีสนใจพ่อหน่อยลูก
ยำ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 
หนูดี
แซ่บนัวอะไรอะไรมนุษย์
เออนั่นแหละลูกโอ้ พูดง่ายขายคล่องดียังเลยแมวอืมทำไมทำตัวน่ารักวะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
แอบไปกินมาแล้วอะ
อ๋อแอบไปกินมาแล้วโอเคเอาละครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Q แอนด์ เอ หนูดีพบปะประชาชนนะครับก็ crossover กับช่วงกูไม่มีคลิปจะลง <laughs> เอาจริงๆไม่มีคลิปจะลงจริงๆนะครับผมภาพฮะนี่ก็หาเหมือนกันนะเนี่ยก็เริ่มจะไม่หาแล้วนะถ้าลงต่อเนื่องนะก็วันนี้หนูดีเริ่มมาโวยวายตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็เลยแบบว่าเลยแบบว่าเออจับมาถ่ายเลยขอ Q แอนด์ เอ ไปตั้งหลายเดือนซึ่งผมได้แคป Q แอนด์ เอ ไว้แล้วนะครับแต่ว่าผมหลงลบครับ No แต่ว่าหนูดีก็น่าจะจำได้อยู่นะครับว่าผมจะถามอะไรเนาะอาจจะไม่มีแบบตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือขึ้นมาแต่ก็จะพยายามนะครับผมพูดได้เยอะที่สุดนะครับโอเคคำถามข้อแรกเลยนะครับหนูดีมาจากไหนอืมหนูดีหนูดีผมไปเอ่อรับเลี้ยงหนูดีมาจากเจ้าของอีกคนนึงนะครับผมที่เลี้ยงแมวเยอะมากประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับเยอะในที่นี้ก็คือเยอะมันผิดธรรมชาตินะครับคือแถวบ้านผมเขาเลี้ยงประมาณ ห้าหก ตัวนะแต่ว่านี่เลี้ยง เจ็ดแปด ตัวปะฟักเกอร์หนูดีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่หนูดีไม่ใช่แบบเป็นแมวตัวเล็กๆเนาะเป็นแมวที่แบบตัวโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณ สองสาม เดือนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมได้ประมาณสองปีนะครับ <laughs> ไงดูดีอืมอืมอย่างนี้ก็หนูดีมาจากไหนก็มาเจ้าของอีกคนนึงนะครับซึ่งอยู่บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละเออไม่ใช่บ้านเดียวกันแบบบ้านหลังเดียวกันนะคือหมู่บ้านเดียวกันนะครับผมอ่าที่สองนะครับหนูดีเกิดวันที่เท่าไหร่นะหนูดีเกิดวันที่สี่ธันวาคมนะครับปีสองพันเอ่ออ่ามีเท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ด สองพันประมาณสองพัน ยี่สิบนะครับผมสี่ธันวาคมสองพันยี่สิบเนาะก็ใกล้จะครบสองปีแล้วนะหนูดีทำไมแก่จังลูกแก่จังเลยอ่ะ
แก่แล้วดักขวาผ้ามึงนะ
เอาโดนด่าพ่อเฉยซึ่งหนูดีนะครับผมก็เกิดวันที่สี่นะครับอือฮึ ก็ไม่ได้สามครับหนูดีชอบกินอะไรนะครับหนูดีชอบกินอาหารเม็ดครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่หนูดีชอบกินมากๆก็คือ เค เอฟ ซี นั่นเองนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับเวลาที่ผมเอ่อเอา เค เอฟ ซี มาจากเอ่อในเมืองนะครับหนูดีจะแบบว่าวิ่งเข้ามาชาร์จแบบงี้ขอหน่อยกูจะกิน
เฮ้ยมานี่เลยกูจะแดกมึงกูจะแดกมึง
ไม่สนใจละเอาเอาเลยเพื่อนเอา
ปล่อยมาปล่อยมาไอ้มนุษย์นางโง่มึงปล่อยมาไอ้มนุษย์นางโง่
ผมแค่นี้ก็เล่นเอาสุดยอดไปเลยพี่คือหนูดีชอบกิน เค เอฟ ซี แล้วก็อาหารเม็ดนะครับผมอ่าข้อที่สี่นะครับผมหนูดีโดนรับเลี้ยงมายังไง อันนี้อันนี้ก็คือผมไปรับเลี้ยงมานะครับโดยต้นเหตุที่รับเลี้ยงมานะครับคือหนูดีเป็นแมวตัวแรกที่ผมเคยเลี้ยงเนาะโดยปกติแล้วผมจะไม่เลี้ยงแมวนะครับผมจะเลี้ยงหมานะครับผมอันนี้เป็นแมวตัวแรกของผมที่เลี้ยงเลยนะครับแล้วก็เป็นเอ่อแฟนเก่านะครับพาไปรับเลี้ยงมานะคือแฟนเก่ายังได้แมวนะครับก็เลยแบบนี้แล้วก็ทิ้งไปเหลือกับแมว ดูดิ
กัดแม่งเลย
จะเล่นนะจะเล่นนะ คำถามที่ห้านะครับผมหนูดีมีแฟนหรือยังนะครับหนูดีมีแฟนแล้วนะครับผม <laughs> ซึ่งมันก็มาอยู่บนหลังคาเนี่ยตรงเนี้ยหลังคาตรงเนี้ยทุกวันทุกคืนมาร้องเมียวเมียวเมียวเรียกหาหนูดีซึ่งหนูดีนอนครับ <laughs> นี่แหละชีวิตประจำวันหนูดีก็คือกินแล้วก็นอนแล้วก็ก่อกวนกินแล้วก็นอนแล้วก็ก่อกวนใช่ไหมหนูดี ใช่ไหมลูกอย่านะอย่ากัดนะอย่ากัดนะแฟนของหนูดีนะครับก็ได้ทำการเอ่อบุจุบะกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าหนูดีไม่ท้องหรอก <laughs> ข้อที่หกนะครับหนูดีมีลูกหรือยังก็เหมือนข้อที่แล้วแหละครับก็ทำหมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็หนูดีไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้ว <laughs> ตัวน้ำหนา ซึ่งผมไม่อยากจะให้มันแพร่พันธุ์แบบมหาศาลแบบ <laughs> บ้านคนอื่นนะครับซึ่งผมรับเลี้ยงมันไม่ไหวอยู่แล้วไอ้ตัวเดียวนี่ก็จะตายห่าอยู่แล้วนี่มันไปทำโซฟาผมเละตุ่มเป๊ะหมดแล้วอีเงี้ยเงี้ยเออวาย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 อุ้ยโหดโหดโหดเข้าสู่โหมดโหดครับ เออ <laughs> นี่ เงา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  เอ่อข้อที่เจ็ดนะครับผมดูดีรักพี่หรือเปล่าก็ดูจากสถานการณ์แล้วก็ดูจากพฤติกรรมแล้วนะครับมันรักผมมากๆเลยนะครับ
ฉันจะรักแกตอนชั่วแกให้อาหารเท่านั้นเข้าใจไหมมนุษย์
เอาเฉยเลยก็น่าจะรักผมนะครับเพราะว่ามันติดผมไม่ได้เวลาที่ผมไปเข้าห้องน้ำนะมันก็จะไต่ตามหลังคาห้องน้ำแล้วก็มาเรียกเฮ้ยฟังออกมาสักทีเถอะกูเหงาเวลานอนก็แบบมาร้องหน้าห้องนะครับเพื่อจะให้เข้าไปในห้องแล้วก็ไปนอนด้วยนะครับผมก็ให้นอนด้วยนะครับผม เพราะว่าสงสารมันเนาะโอ้ยโอ้ยแหวะแหวะให้นอนตรงบ้านน่ะเห็นไหมเนี่ยตรงบ้านน่ะบ้านมันบ้านมันอยู่ตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้นะให้นอนตรงนี้แต่มันไม่นอนมันอยากจะนอนกับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแมวขี้เหงาขนาดไหนข้อที่แปดนะครับผมหนูดีไปไหนตอนกลางคืนอ่าหนูดีนะครับตอนกลางคืนเขาจะไม่ชอบอยู่บ้านสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็นอนกับผมนะเพราะว่าผมล็อกห้องไว้ <laughs> ไปไหนไม่ได้แต่ว่าช่วงก่อนนะครับหนูดีจะหายตัวไปประมาณประมาณห้าชั่วโมงนะครับผมแล้วก็กลับมาในตอนเช้าแล้วก็มาร้องเหมียวเหมียวขออาหารกินมันหมายความว่ายังไงหนูดีฮะหนูดีไปไหนลูกซึ่งผมได้สืบหาราวเรื่องนะครับรู้แล้วว่าหนูดีไปไหนหนูดีไปบ้านแฟนครับเอาจริงบ้านแฟนอยู่อยู่หลังบ้านเนี่ยหลังบ้านเนี่ยใกล้ๆเลยแต่หนูดีเนี่ยไปไปบ้านแฟนฮัลโหลลูกแฟนหนูหล่อมากเลยนะลูกนะโอเคคำถามที่แปดนะครับผมหนูดีเป็นเพศอะไรคะอ๋อหนูดีเป็นเพศเมียนะครับอายุกำลังจะสองปีนะมีกล้ามด้วยเห็นไหมนี่กล้ามเห็นไหมนี่คือผลของการหนีเที่ยวนะ <laughs> นี่คือกล้ามนะครับผมอืมกล้าม
เฮ้ยมือไม้เลียเหรอแงบแงบแงบไปจะ ทำไมมันเค็มๆวะจกตูดไม่ป่ะนะฮะ
หนูดีมันจะไปติดพี่มากเลยนะครับแล้วก็ติดแฟนด้วยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเวลานอนก็นอนอยู่บนหัวเราพยายามเอาตูดเนี่ยเอาตูดเนี่ยไปใส่หน้าเราให้ดมตูดขนาดนั้นเลยเหรอ ดมตูดขนาดนั้นเลยหนูดีดมตูดขนาดนั้นเลยเหรอหนูดีหืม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 ถ่ายแบบหน่อยถ่ายแบบหน่อยหนูดีเป็นแมวที่พูดง่ายนะครับแบบพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย พูดคำเดียวแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะครับใช่ไหมดูดีมันก็ดูดีช่วงนี้แบบอ้วนๆนะครับเพิ่งผอมนะเนี่ยแบบมีเวอร์ชั่นอ้วนกว่านี้อีกแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคผมมีเอ่ออะไรจะให้ดูด้วยนะครับโอเคดูดีหมดแล้วนะสำหรับ Q แอนด์ เอ นะครับถ้าอยากรู้มากกว่านี้เดี๋ยวผมจะไปหา Q แอนด์ เอ ที่ผมลบไปแล้ว <laughs> แคปไว้หมดเลยแต่ว่าผมไปลบมันอะงงเลยนะครับเอาเอาเลียไข่เลียไข่เหรอ เลียไข่ เลียไข่เหรอเลียไข่เอานี้ไปกิน โอเคครับมีเอ่อทางบรรดา super friend นะครับส่งกล่องอะไรมาก็ไม่รู้นะครับช่วยให้หนูดีรีวิวหนูดีเขาเอาไว้รีวิวลูกไม่ใช่กัดมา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 รีวิวช่วยกันมาว่า super friend เขาส่งอะไรมาบ้าง super friend เป็นทำเกี่ยวกับเสื้อนะครับโดยที่ผมรู้จักนะนี่นี่นี่ลอง search ไปดูครับ super friend super fan กับทุย super friend shop นะครับนี่เปิดออกมาก็จะมีเอ่อ กระดาษนะครับอืมกระดาษก็ให้ดูดีไปนะครับอืมไปนั่นแหละหนูดีชอบชอบกระดาษนะเออกินเข้าไปซะกินเข้าไปนี่แมวโง่ แล้วก็จะมีนี่ครับแมสครับอันนี้ผมแกะดูก่อนแล้วนะเป็นแมสเอ่อรูปเอ่อรูปอะไรวะรูปหนวดแมวนะครับผมซึ่งผมได้เอ่อดีไซน์ให้เป็นรูปหนวดแมว ให้เป็นรูปหนวดแมวนะครับเหมือนกับช่องของผมเลยนะครับก็จะดีไซน์กันได้คือแบบเอารูปนั้นรูปนี้มีพี่พี่เอารูปนั้นรูปเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงเสื้อนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นสีดำนะครับผมเสื้อลายแมวหัวร้อนนะครับผมได้ต้นแบบมาจากเอ่อแมวสามสีแถวบ้านซึ่งไม่รู้ว่าใครอะนะ <laughs> ต้นแบบมาจากแมวใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ทำการเอากลิ่นตัวเองใส่ในกล่องด้วย เชื้ออันนี้ก็จะเป็นเสื้อทางซูเปอร์เฟนและผมได้ร่วมกันออกแบบนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็อย่าลืมไป search หาในซูเปอร์เฟนช็อปกันด้วยนะครับทุกคนอ่ะรีวิวตรงๆกันแบบนี้แหละอ่ะเรามาดูภายในดีกว่านะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะเดี๋ยวขอแกะก่อนนี่นะครับเสื้อก็จะประมาณนี้เนาะออกแบบโดยผมเองนะครับซึ่งไม่ใช่เสื้อของผมด้วยประเด็น อันนี้เขาส่งมาให้ดูนะครับว่าหลังจากออกแบบแล้วเป็นยังไงนี่นะครับเป็นแมวหัวร้อนนะครับผมนี่โอ้โหแบบสกรีนชัดมากแบบสวยมากแบบชอบจัดจัดก็อย่าลืมไป search หาในอันนี้ shop ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับนี่โปรโมทกันโต้งๆแบบนี้เลยอ่ะเอาไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรจะเอาเสื้อไปใส่ใส่ไม่ได้มันเป็นของมนุษย์ใช่ไหมเสื้อของแมวมันก็มีนะเล่นอันนี้นี่มาเล่นอันนี้นี่มามามาเล่นแมสสายแมสสายแมสนี่นี่ เอาเมียนมาให้กูเฮ้ยอย่านะเฮ้ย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 ไม่ อะไรวะเนี่ยวางไว้แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเล่นอะไรแบบนั้น เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองสีนะครับซึ่ง มันก็จะมีสีขาวด้วยนะครับผมเออสำหรับใครที่ชอบสีขาวนะครับ นี่นะเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็ลายนี้เลยผมว่าสีขาวก็สวยนะครับสีดำก็สวยไปอีกแบบนะครับผมแล้วแต่ใครจะชอบนะครับบางคนก็ชอบสีดำบางคนก็ชอบสีขาวก็อย่าลืมไป search หากันด้วยนะครับถ้าใครอยากจะได้แบบ Limited Edition แบบนี้นะครับออกแบบโดย easy boy เองนะจ๊ะ โปรโมทอย่างเนียนนี่นี่นะครับก็อย่าลืมไป search หานะครับ w w Super โอ้ยนอมทำไมมึงไม่นี่วะเค w w Super Friend Shop นะครับผมอ่าถ้ามันโฟกัสก็ดีไปนะถ้ามันไม่โฟกัสก็โอเคได้แล้วนี่ Super Friend Shop นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขากันด้วยนะมีเสื้อหลายแบบหลายสไตล์ที่ยูทูบเบอร์ก็ออกแบบไว้นะครับผมก็ดีไปนะฮะอ้าวหนูดีหายหนูดีลูกไม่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  โอ้โหเรียกแล้วก็มาเลยนะครับ สุดยอดเลย หนูดีอาจจะเป็นแมวที่แบบว่าไม่น่ารักนะครับแต่ว่าก็มีความน่ารักแล้วก็ความขี้มึนขี้ดื้อหรือว่าความซึนอยู่ในตัวนั่นเองซึนเดเลไงลูก อ๋อมันคือกล่องโดนัทเน่า <laughs> คือกล่องโดนัทนี่มันอยู่มาประมาณสองวันแล้วนะครับอ่ะดูดิ ไหนเช็คดูซิว่าของยังเหลือครบหรือเปล่า นะไปเลียไข่ตัวเองเฉยเลยดูซิดูซิดูซิมีอะไรที่หนูอยากจะกินหรือเปล่านั่นมันช็อกโกแลตลูกนั่นมันช็อกโกแลตกินเลยกินเลยไม่ห่วงไม่ห่วงเพราะว่ามันน่าจะหมดอายุแล้ว ถ้าแกกินเนี่ยซวยไปเลยนะเนี่ยฉันจะได้พาไปหาหมอคอนเทนต์ไงล่ะ <laughs> ชั่วจริงๆเอาแมวมาทำคอนเทนต์เนี่ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบหนูดีหรือว่าอยากจะสั่งซื้อเสื้อแมวหัวร้อนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Super Friend Shop กันได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนหนูดีบ๊ายบายลูก